วงจรสีคือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ เริ่มตั้งแต่แม่สีสามสีแล้วเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมาจนครบวงจร จะได้สีทั้งหมด สิบสอง สี ซึ่งแบ่งเป็นสามขั้นคือ สีขั้นที่หนึ่ง คือแม่สีสามสี คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน สีขั้นที่สอง คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ระหว่างแม่สีสามสี จะได้สีใหม่เพิ่มขึ้นอีกสามสี สีขั้นที่สาม คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ๆ ระหว่างแม่สีสามสี กับสีขั้นที่สอง จะได้สีเพิ่มขึ้นอีกหกสี ความจริงบนโลกใบนี้ แม้ดวงจันทร์จะไม่มีแสงในตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถซ่อนตัวในที่มืดได้ ในสังคมที่เราอยู่ต่างต้องพบเจอผู้คนมากมาย ซึ่งแต่ละคนนั้นจะมีความเก่งและความโดดเด่นแตกต่างกันออกไป จนบางครั้งสังคมอาจจะสร้างบรรทัดฐานให้กับเราต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งถ้าเราเอนเอียงไปในทิศทางที่สังคมต้องการ เราก็จะไม่มีวันได้พบหนทางที่สร้างเราให้โดดเด่นได้ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง
Wow.